เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กันใน LINE เกมเศรษฐีอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ แล้วก็อยู่กับการรีวิวอีเวนต์ใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าไม่ต้องแปลกใจนะครับ ว่าทำไมเสียงแปลกๆ แล้วก็ภาพไม่ค่อยชัดนะครับ <laughs> ผมอ่านในมือถืออีกแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ที่ทำงานนะ อยู่นอกสถานที่นะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ แต่ก็จะพยายามให้มันเงียบที่สุดแล้วกันนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองมาดูตัวละครใหม่กันดีกว่านะครับ เป็นตัวละครที่เพิ่งจะเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับในอีเวนต์นี้มาด้วยกัน 2 ตัวนะครับ เป็น อีโวพระสุธนชุดแต่งงานนะครับ แล้วก็ อีโวมโนรานะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้นะครับมันมีเวอร์ชันเก่ามาหลายเวอร์ชันแล้วนะครับ แต่ก็อันนี้เป็นเวอร์ชัน EVO ซึ่งก็น่าจะเป็นเวอร์ชันสูงสุดของตัวนี้แล้วแหละนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูที่สกิลกันก่อนเลยนะครับ สกิลของพระสุธนนะครับเมื่อไปตกพื้นที่ของมุมนะ มีโอกาส 85%ที่จะติดตั้งนะครับ ติดตั้งแลบการ์ดดวงอะไรทุกอย่างแต่ผมลองมาเรื่องก่อนนะแลบการ์ดดวงนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันแลบนะครับ เมื่อเริ่ม turn ของฉันนะ รับการ์ดดวงพิเศษ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 70%ควบคุมฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉัน หรือก่อสร้างนะครับ มีโอกาส 45%ที่จะเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่พิเศษนะครับ ก็ว่าง่ายๆก็คือเป็นสกิลศูนย์วิจัยของ Dark Lulubelle เลยนะครับ ซึ่งนี้เนี่ยผมลองอ่านดูก่อนหน้านี้แล้วนะ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นลูลูเบลนั่นแหละนะครับ อ่ะ แล้วก็อีกหนึ่งสกิลนะครับ เมื่อตกที่พื้นที่ของมุมนะ มีโอกาส 80%นะครับ สร้างแลนด์มาร์คและเคลื่อนย้าย แล้วก็มีอีกหนึ่งสกิลนะครับ โอกาส 70%ชาร์โลสูงสุด 1 ขั้น แน่นอนเลยครับ ตัวนี้คือ Dark Lulubelle ในเวอร์ชัน Evo นะครับ แต่ว่าแค่มาในรูปแบบเป็นพระสุธนเฉยๆนะครับ ก็เป็นไทยประดิษฐ์อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าสกิลเนี่ยเป็นสกิลของ Evo Lulubelle นะครับ โอเคนะ ต่อมานะครับเป็นตัวมโนรานะครับ เป็นเวอร์ชัน Evo นะ เมื่อเริ่ม turn ของฉันนะครับ โอกาส 100%นะครับ รับ Marble 45%ทั้งหมดของค่าก่อสร้างนะครับ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับ ได้รับแลนด์มาร์กนะ มีโอกาส 50%สร้างแลนด์มาร์คเพิ่ม แล้วก็อีกหนึ่งความสามารถเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คมีโอกาส 50%ที่จะยิงระเบิดตามใจฉัน ก็ไม่ต้องเข้าใจอะไรยากนะครับ มันก็คือโดนระเบิดนั่นเองนะครับ สกิลนี้แล้วก็มีสกิล spawn marble ตอนเริ่ม turn เหมือนกับของ Dark Sith นั่นเองนะครับ โอเคนะ ต่อมานะครับสกิลอีกหนึ่งสกิลเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันนะครับ โอกาส 60%จ่าย 70%ของค่าผ่านทางพื้นฐานนะครับ แล้วก็สุ่มเรียกฝ่ายตรงข้ามมา 1 คนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสกิลบัตรเชิญเหมือนกับบัตรเชิญทั่วไปเลยครับ แต่ว่ามันจะ 60%เท่านั้นเอง แล้วก็ไม่บวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับ ต่อมานะ เมื่อตกที่พื้นที่ของฉันนะครับ มีโอกาส 50%นะครับ ที่จะคูณค่าบัตรทางคูณ 2 และย้ายไปยังพื้นที่ใดก็ได้นะครับ ว่าง่ายๆคือเป็นความสามารถเคลื่อนย้ายกลับเมืองเหมือนกับแปลนเรือวาร์ปเหมือนกับบอลทองอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ทำความเข้าใจดีนะครับ มันไม่ได้แบบคูณ 100% เหมือนบอลทองนะไอสกิลกลับเมือง 50%เนี่ยมันต้องออกก่อนนะครับ แล้วมันถึงจะ คูณ 2 แล้วก็กลับเมืองได้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับแปลนเรือวาร์ปนั่นเองนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่มีแปลนในตัวโอเคนะ ประมาณนี้ทั้ง 2 ตัวนี้ก็เห็นชัดแล้วนะครับ ว่าเป็นตัวละครที่เอากลับมาอัปเกรดเฉยๆ ส่วนไอตัวมโนราเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นไทยประดิษฐ์เต็มตัวหรือว่ามันก๊อปปี้มาจากตัวใดตัวหนึ่งหรือเปล่า เพราะว่าผมไม่ค่อยคุ้น skill มันเท่าไหร่นะ มันเป็นเหมือนการเอา skill มายำรวมกันเฉยๆนะครับ ผมมองว่าตัวละครทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้ top tier สักเท่าไหร่ แต่ว่าตัวที่ เป็นอีโวพระสุทนเนี่ยน่าจะมาแก้ทางมีเมียนนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวความสามารถของลูรูเบลนะครับ อีกทั้งนะครับยังมีความสามารถย้ายกลับหัวมุมที่เป็นความสามารถคล้ายๆกับแปลน teleport อีกด้วย แต่ว่าแค่ไม่มีความสามารถในการเคลื่อนย้ายไปยังจุดสตาร์ทเมื่อก่อสร้างสามหลังเท่านั้นเอง ก็หมายความว่าลูรูเบลในเวอร์ชันเก่าเนี่ยเราจะใส่เลมอนเตอร์ใช่ไหม โดยถ้าเป็นคนทั่วไปนะครับ จะใส่เลมอนเตอร์นะครับ แล้วก็จะใส่ หรือบางคนก็อาจจะใส่แปลน teleport แต่ว่าพอเป็นพระสุทนมาเนี่ยมันมีความสามารถย้ายกลับไปยังพื้นที่หัวมุมของแปลน teleport อยู่แล้วทำให้เราเนี่ยสามารถใช้เลมอนเตอร์ที่มีความสามารถในการกลับมุมได้ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถของตัวนี้ผมมองว่า น่าจะโหดนะครับ น่าจะโหดแล้วก็โหดกว่าลูรูเบลด้วย แล้วก็น่าจะมาเป็นตัวที่แก้ทางมีเมียนด้วยในๆนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าใครสับสนนะครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ พระสุทนตัวนี้ก็คือ Evo ลูรูเบลนั่นเองนะครับ โอเคนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูที่วิธีการตามหาการ์ดตัวละครกันดีกว่านะครับ การ์ดตัวละครเนี่ยมาด้วยกัน 2 ตัวหลักๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีตัวอื่นมาเลยหลังด้วยนะ วัตถุดิบนะครับให้เราเนี่ยตามหานะครับ S ทั้งหมด 5 ใบนะครับ แล้วรวมถึง A บวกเลเวล1 2 3 อีกอย่างละ 2 ใบ เพื่อเอามาปิดตัวละครพระสุทนไป ทั้ง 2 ตัวนี้ราคาเท่ากันนะครับ ผมมองว่าถ้าจะเลือกเนี่ย เราเลือกพระสุทนดีกว่านะ แล้วก็ เราจะตามหา S ได้ยังไงนะครับ ก็คือตามหาเสื้อนะครับ A ทั้งหมดเนี่ยเลเวล1 2 3 4 เนี่ย ให้ครบทั้งหมดอย่างละ 2 ใบ เพื่อเอามาแลก S 1 ใบ ซึ่งก็หมายความว่าเราเนี่ยจะต้อง ขออภัยนะครับ เราจะต้อง สะสม A ทุกชนิดนี้นะครับ อย่างละ 10 ใบนะครับ เพื่อมาแลกอันนี้ 5 ใบ แล้วก็สะสม A บวกทั้งหมดเนี่ย อย่างละ 2 ใบนะครับ เพื่อเอามาปิดตัวละคร 1 ตัวไปนั่นเอง ซึ่งก็ขอให้คำตอบตรงนี้เลยนะครับสำหรับใครที่เลือกไม่ได้ว่าจะเอาตัวละครตัวไหนดี ผมมองว่าพระสุทนเก่งกว่าตัวละครมโนรานะครับ แต่ก็นั่นแหละ ใครอยากจะหาตัวไหนก็เอาที่ชอบแล้วกันนะครับ โอเค ต่อมานะครับเป็นอัญมณี อันนี้ยังไม่ชัวร์นะครับ ว่าความสามารถอะไรเดี๋ยวผมลองไปดูให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ความสามารถของ ตัวนี้นะครับแป๊บนึงนะ มันจะอยู่ ในนี้น่าจะมีนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงขออภัยนะ ตอนนี้ผมก็ <laughs> อย่างที่บอกนะครับเพราะผมอยู่นอกสถานที่นะ ชุดแต่งกายอัญมณีพิเศษนะครับ ใช่ไหมเนี่ย มันอยู่ไหนอัญมณีทั่วไป สมุดภาพเดี๋ยวนะ รู้สึกเหมือนจะ ไม่มีในนี้หรือเปล่านะครับ มันอยู่ไหนอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ แต่ว่า ไว้ถ้าใครรู้ว่ามันดูตรงไหนหรือว่าความสามารถอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับว่าผมมีเวลาไม่มากนะ เพียงแค่จะมาอธิบาย skill ของตัวละครเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็วิธีการตามหาวัตถุดิบนะครับ ก็ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ เป็นการสุ่มแพ็ค อันนี้นะครับแพ็ค200นะครับ ก็สุ่มแล้วก็จะได้รับการ์ด ต่างๆในอีเวนต์มา ซึ่งอันที่ drop ยากที่สุดก็ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นอะไร ใครสุ่มแล้วรู้ว่าไหนออกยากก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับทำแล้วปิดเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็ ผมมองว่าอีเวนต์นี้เนี่ยผู้เล่นใหม่ก็น่าจะข้ามอีกแหละนะครับ <laughs> แนะนำให้ผู้เล่นใหม่ข้ามนะครับ เพราะว่าตัวละครมันไม่ได้ OP ขนาดนั้น แต่ถามว่าเก่งไหมก็เก่งในระดับหนึ่งนะครับ เก่งกว่าลูเบลในระดับหนึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นแล้วก็ด้วยความที่ว่ามี skill เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง skill ก็คือเก่งขึ้นนั่นแหละ แนะนำว่าให้โฟกัสที่ตัวพระสุธนดีกว่านะครับ อ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นว้าว มีอันนี้มาขายนะครับ 1,000 เพชรนะครับ เป็นลูกบาศก์ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีพระสุธนชุดแต่งงานเวอร์ชันเก่านะครับ มาขายในราคานี้ด้วย ซึ่งผมมองว่าไม่ต้องซื้อดีกว่านะครับ มีอะไรไหม ไม่มีนะครับ นอกนี้ก็ น่าจะเป็นของไร้สาระแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็น option อะไรต่างๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าอันนี้น่าซื้อนะ แนะนำว่าถ้ามีตังก็ซื้อเถอะนะครับ โอเค ประมาณนี้ อีเวนต์นี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนภารกิจเนี่ย มันเห็นเขาบอกว่ามีภารกิจที่จะได้รับมโนราฟรีไปด้วยใช่ไหมครับ เนี่ยผมเห็นนะ อ่ะ ชุดแต่งงานฟรีนะครับ น่าจะเป็น ภารกิจตรงนี้นี่แหละ แต่ว่าเขายังไม่ได้อัปเดตนะครับ อ่ะโอเค ก็คลิปนี้น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอให้คำแนะนำกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ว่าถ้าเราไม่ได้อยากได้ตัวละครจริงๆเนี่ย เราลองดูรีวิวก่อนหรือว่าลอง ชั่งใจทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าจะหาไหมเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ในยุคนี้เนี่ยผมมองว่าตัวละครพวกนี้ก็ น่าจะเล่นได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้ top tier ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าขอย้ำไว้เลยนะครับ ว่าตัวละคร พระสุธนชุดแต่งงานเนี่ยมันมาเพื่อแก้ทางตัวละครที่เป็น meta อยู่ในตอนนี้ก็คือมีเมียนนั่นเองนะครับ แต่ก็มีเมียนก็ยังสามารถจัดเซตไปรับมือกับพระสุธนได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันมีเซตแก้ทางนะ ซึ่งผมเคยทำไปแล้วนะครับ ไว้เดี๋ยวยังไงผมจะมาลองอธิบายแล้วก็เจาะลึกอีกทีนึงแล้วกันว่าตัวใหม่เนี่ยมันความสามารถอะไรยังไงแล้วมาเล่นประมาณไหนนะเผื่อว่าผมจะได้ทำนะครับผมอีเวนต์นี้ เพราะว่า ก็นั่นแหละนะอาจจะได้ทำแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ ID ตัวเองนะครับรีวิวเนี่ยยังไงก็เดี๋ยวลองดูรีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าตัวมันโหดไม่โหดยังไงนะ แต่ก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามันคือรูเบลในเวอร์ชัน EVO เท่านั้นนะครับ ใครที่ไม่ได้อยากได้จริงๆก็ไม่ต้องหาแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ก็เก่งในระดับหนึ่งโอเคนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับอีเวนต์นี้ใครมีข้อสงสัยอะไร ใครสงสัยหรือว่าใคร มีข้อมูลเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมพูดถึงไปเนี่ยแล้วผมตกหล่นตรงไหนไปก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วกันนะครับ <laughs> ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพอดีว่างานยุ่งนะครับแต่ว่าก็หาเวลามาอัพคลิปให้นะครับเห็นคุณผู้ชมบ่นว่าผมไม่ลงคลิปรีวิวนะครับอยากจะได้คำแนะนำก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมมีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะครับวันนี้นะโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆรักทุกคนนะครับไปละ